นี่คือเว็บไซต์ที่ผมคิดว่าไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ครับ
มาคุยกันเรื่องนี้กับจอน
เพื่อนๆลองคิดดูว่ากำลังนั่งอยู่ที่บ้าน เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วจู่ๆก็พบว่าภาพจากกล้องวงจรปิดของตัวเองกำลังถูกถ่ายทอดสดบนอินเทอร์เน็ต โดยที่เราเองก็ไม่เคยอนุญาตให้ใครดู นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสมมุตินะครับ แต่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วกับเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Insecam เว็บไซต์นี้ได้รวบรวมฟีดภาพสดจากกล้อง IP นับหมื่นตัวจากทั่วโลกนะครับ ซึ่งกล้องเหล่านี้สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเจ้าของของเขาไม่เคยตั้งรหัสผ่าน หรือว่ายังใช้รหัสผ่านเริ่มต้นที่มากับตัวกล้องครับ แต่คำถามก็คือเว็บไซต์นี้เขามีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้หรือเปล่า แล้วเว็บไซต์นี้ควรจะมีหรือไม่ แล้วเราจะทำยังไงเพื่อป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามนี้ครับ Insecam เป็นเว็บไซต์ที่เปิดให้ใครก็ได้เข้ามาดูกล้องจากสถานที่ต่างๆทั่วโลกนะครับ โดยที่เจ้าของกล้องอาจไม่เคยรู้เลยว่าภาพของพวกเขาถูกเผยแพร่ออนไลน์ กล้องที่อยู่บนเว็บไซต์นี้สามารถเลือกดูได้ตามเมืองตามประเทศเลยนะครับ รวมไปถึงเลือกได้แม้แต่ประเภทสถานที่ หรือแม้แต่กระทั่งยี่ห้อของกล้องนะครับ ในเว็บไซต์เราจะได้พบกล้องจากหลากหลายสถานที่ บางตัวก็ตั้งใจเปิดเผยนะครับ อย่างเช่นกล้องดูสภาพอากาศ กล้องถ่ายทอดสดสัตว์เลี้ยง หรือกล้องที่ใช้ดูสภาพจราจร แต่บางตัวกลับเป็นของส่วนตัวนะครับ อย่างเช่นกล้องที่ติดตั้งในสำนักงาน ร้านค้า โรงแรม หรือแม้กระทั่งในบ้านที่พักอาศัยของเราเองครับ และที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือ กล้องบางตัวสามารถแพนซ้าย แพนขวา ซูมเข้า ซูมออก ได้จากระยะไกล โดยที่เจ้าของกล้องก็ไม่เคยรู้เลยว่ามีคนอื่นกำลังควบคุมมันจากอีกซีกโลกนะครับ เว็บไซต์นี้เขาได้อ้างว่าพวกเขาไม่ได้เจาะระบบ หรือว่าใช้วิธีแฮ็กเพื่อเข้าถึงกล้องนะครับ แต่เป็นเพียงการรวบรวมกล้องที่เปิดเผยอยู่แล้ว แต่นี่เป็นเพียงแค่ข้ออ้างหรือเปล่าล่ะครับ กล้อง IP ที่ไม่ได้ตั้งรหัสผ่าน สามารถถูกค้นหาได้ง่ายมากๆ ผ่านเครื่องมือสแกนเครือข่ายที่เรียกว่า ZMap แล้วก็ Shodan ZMap เป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถสแกนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั่วโลกนะครับ แล้วก็ค้นหาได้ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ไม่มีรหัสผ่าน ส่วน Shodan เป็น Search Engine สำหรับอุปกรณ์ Internet of Things ที่เปิดให้ใครก็ได้นะครับ สามารถค้นหากล้อง หรือว่าอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โดยที่ไม่มีการป้องกันอยู่นะครับ เว็บไซต์ Insecam แห่งนี้เขาได้ใช้เทคนิคเดียวกันนี้ในการรวบรวมกล้องที่ไม่มีการป้องกัน แล้วก็มีการเผยแพร่ฟีดภาพให้คนทั่วไปสามารถเข้าดูได้ง่ายๆเลยนะครับ คำถามก็คือแม้มันจะไม่ใช่การแฮ็กโดยตรง แต่มันควรจะได้รับการยอมรับหรือเปล่า การนำภาพกล้องเหล่านี้มาเปิดเผยโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับ แต่มันนำไปสู่ภัยคุกคามทางไซเบอร์ ในระดับที่ใหญ่กว่านั้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันคือการละเมิดความเป็นส่วนตัว ลองคิดดูว่าถ้ามีกล้องวงจรปิดที่จับภาพชีวิตประจำวันของเราอยู่ แล้วจู่ๆภาพเหล่านั้นก็ถูก stream ให้คนทั่วโลกดู โดยที่เราเองก็ไม่เคยรู้ตัว และต่อมามันก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือโจมตีทางไซเบอร์นะครับ เพราะว่ากล้องเหล่านี้เนี่ยสามารถถูกแฮ็กเพื่อใช้เป็น botnet แล้วก็ใช้ในการโจมตีทางไซเบอร์ขนาดใหญ่ อย่างเช่นการ DDoS Attack ยกตัวอย่างก็เช่นในปี 2016 มีมาแวร์ที่ชื่อว่า Mirai ได้ใช้กล้องวงจรปิดที่ไม่มีรหัสผ่านหลายแสนตัว เพื่อโจมตีเว็บไซต์ใหญ่ๆ รวมไปถึง Twitter Netflix จนทำให้เว็บไซต์เหล่านี้ล่มนะครับ เพราะฉะนั้นแค่กล้องเพียงตัวเดียวที่ไม่มีรหัสผ่าน อาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอันตรายที่ใหญ่ขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ Insecam เคยถูกพูดถึงครั้งแรกในปี 2014 แล้วก็สร้างความตื่นตัวในระดับสากลเลยนะครับ รัฐบาลอังกฤษถึงกับต้องร้องขอให้รัสเซียปิดเว็บไซต์นี้ลงไปครับ เนื่องจากละเมิดความเป็นส่วนตัวของประชาชนจำนวนมาก แต่ผลที่มันเกิดขึ้นก็คือ ไม่นานหลังจากนั้นเว็บไซต์ที่ถูกปิดกล้องทั้งหมด ก็กลับมาออนไลน์อีกครั้งครับ โดยแอดมินของเว็บไซต์ได้อ้างว่าพวกเขาได้มีการคัดกรองกล้องที่ละเมิดความเป็นส่วนตัวออกไปแล้ว แต่จากการตรวจสอบในปัจจุบันก็พบว่ากล้องจากบ้านเรือน รวมไปถึงสำนักงาน ยังคงถูกเผยแพร่โดยที่เจ้าของยังไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้กล้องวงจรปิดแบบ IP Camera สิ่งที่ควรทำทันทีเพื่อป้องกันตัวเองก็คือ เปลี่ยนรหัสผ่านทันทีครับ อย่าใช้รหัสผ่านเริ่มต้นของกล้อง แล้วก็ควรจะตั้งรหัสที่มันคาดเดาได้ยากนะครับ ข้อ 2 ให้ปิดการเข้าถึงจากภายนอกหากไม่จำเป็นนะครับ ลองตรวจสอบการตั้งค่าในแอปของกล้องว่าเพื่อนๆได้เปิดให้เข้าถึงจากอินเทอร์เน็ตหรือไม่ ข้อ 3 ให้อัปเดตซอฟต์แวร์ของกล้อง เพราะว่าผู้ผลิตกล้องมักจะปล่อยอัปเดตด้านความปลอดภัยนะครับ ควรจะอัปเดตให้มีเวอร์ชันล่าสุด และข้อ 4 ให้ตรวจสอบว่ากล้องของเพื่อนๆอยู่บน Insecam หรือไม่ ถ้าหากพบว่ากล้องของเพื่อนๆถูกเผยแพร่อยู่ ก็สามารถส่งอีเมลไปที่เว็บไซต์เพื่อขอให้เขาลบออกได้ครับ แต่วิธีการที่ดีที่สุดผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆป้องกันตัวเองนับตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ Insecam อาจเป็นเครื่องเตือนใจที่ชัดเจนที่สุดว่าความสะดวกของเทคโนโลยีก็มาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับ แม้ว่าเว็บไซต์นี้อาจจะช่วยให้บางคนตระหนักถึงช่องโหว่ของกล้องวงจรปิด แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็กำลังทำให้ผู้คนจำนวนมาก ตกเป็นเหยื่อของการละเมิดความเป็นส่วนตัวโดยไม่รู้ตัวนะครับ มาถึงตรงนี้เราก็คงต้องถามตัวเองแล้วครับว่า กล้องของบ้านเรายังปลอดภัยอยู่หรือเปล่า อย่าลืมไปตรวจสอบกล้องของเพื่อนๆกันดูนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
มาคุยกันเรื่องนี้กับจอน